จะชอบน้ำเลย
3,000
ชิโร่
3,000
อันนี้เลยชิโร่
เต็มโต๊ะมากค่ะ ทุกคนดู นี่คือ 3,000นะจ๊ะพี่น้อง โอเค สวัสดีค่ะทุกคน Hello my friend สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าจ้า วันนี้พอดีไปที่หาดจอมเทียนมาจากขากลับก็เลยไปแวะที่แม็คโครจากทุกคน ก็จะมารีวิวให้เพื่อนดูเนาะวันนี้น่ะ ใช้เงินไป 3,000 กับ 150 บาทนะคะ ไปซื้อของที่แม็คโครนะทุกคนได้ของมา เยอะมากเลยค่ะทุกคน ได้แบบครบมากเลย มาดูว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ แล้วทุกชิ้นก็จะมีราคาติดไว้เลยนะคะ ทุกคนเนาะนี่เราซื้อมานะคะ วันนี้นะ 3,150 บาท ปรากฏว่ากดตังไป 2,000 ไม่พอนะ ต้องใช้การ์ดจ่ายทุกคน <laughs> ซื้อเกินงบอีกแล้วจ้ะทุกคน แต่ว่าได้ของที่แบบว่าโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างทุกคนถุงนี้ก่อนนะคะ ทุกคนจ๋านี่ได้ นี่จ้าหมูนะจ๊ะ หมูสามชั้นอันนี้170 บาทค่ะ ชิ้นใหญ่เลยค่ะ ทุกคนแล้วก็ไปซื้ออกไก่มานะคะ ทุกคน อันนี้อกไก่เราจะเอามาไว้ทำอาหารให้แมวด้วยนะทุกคน เพราะว่าจะทำอาหารให้แมวเองนะ โอ้โหถุงนี้2 กิโลกว่าเลยนะ2 กิโลกับ400 กรัม426 กรัมแล้วทุกคน ทุกคนถูกมาก194 บาท โอ้โห นี่ ถ้าเราซื้อที่ใกล้ๆบ้านนะ ได้สี่ชิ้นนะแล้วแพงมาก โอเคค่ะทุกคน ใหญ่ไหม นี่ค่ะ ได้หมูนี่มาด้วยนะทุกคน ขาหมูเลาะกระดูกตัดชิ้น นี่165 บาท เอามาไว้ทำเมนูแซ่บนะทุกคน ก็จะไปเร็วๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวทุกคน แล้วก็ได้สันในหมูนี่ค่ะ เกือบ1 กิโลนะคะ978 กรัมนะคะ194 บาท คุ้มค่ามากเลย ที่แรกจะไม่แวะแล้วนะทุกคน ก็เลยต้องแวะนิดนึง ซี่โครงหมูนะคะ อันนี้ก็เกือบ1 กิโลนะ174 บาททุกคน นี่ค่ะ นี่คือ เป็นพวกของสดนะคะ ทุกคนก็ได้มาตั้งหลายอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน โอเค แล้วอันนี้ก็เป็นมะละกอทุกคน ลูกนี้13 บาท ลูกใหญ่มากมะละกอนะคะ ทุกคน อันนี้พริกปาปริก้านะคะ41 บาท สีส้ม สีส้มแพงนิดนึง25 บาทค่ะ แล้วก็ได้ผักกาดขาว37 บาทนี่เราจะมาทำกิมจิทำเองนะทุกคนซื้อพริกมาแล้ว มันหวาน มันเทศ มันเทศเนี่ยทุกคนเรียกมันเทศเนี่ย47 บาท 75 สตางค์ได้เยอะเลยค่ะทุกคน น้ำหนักโลกว่าเลย ทุกคนคะเนี่ยที่แมคโครนะคุ้มค่า พริกสดนะคะ อันนี้ 428 กรัมนะทุกคน 33.75 สตางค์ ถุงใหญ่มาก นี่กินนานมาก เดี๋ยวต้องแบ่งใส่ช่องฟรีซนะทุกคน เพราะเรากินไม่ทัน อันนี้ผักกวางตุ้งกับคะน้าทุกคน จะเอามาทำจับฉ่าย แต่ราคามันอยู่ในใบนู้นนะไม่แพงหรอกทุกคน โอเค แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่น โอ้โห นี่ 59 บาทได้เยอะมากเลยนี่ทุกคนพวกชอบทานสลัด แล้วก็ทำพวกตำซั่วนะ โอ้โห อร่อยมากทุกคน นี่ได้เยอะได้ตั้ง 6-7 ลูก แตงกวาญี่ปุ่นทุกคน โอ้โห แล้วก็ได้อะไรได้กล้วยจ้ากล้วย กล้วยนี่ก็ประมาณ 30 กว่าบาทจ้ะทุกคน กล้วยหอมจ้ะ ได้ส้มมา ส้มมา โลกว่า 86 บาท จ้าเพื่อนๆ แครอท แครอทโลครึ่งนะทุกคน 37 บาท อู้หูทุกคน ทุกคนเยอะมากคายเฟ <laughs> ดู มันเยอะมาก ทุกคนได้อีก2 ถุงดู 3,150 คุ้มค่า เห็ดทุกคนเราจะมาแกงเห็ดนี่ แกงเห็ดนะ เราได้เห็ดมา อันนี้กีวีจ้ะทุกคนนี่เส้นอะไรนะเขาเรียกเส้นอะไรอะเส้นแก้วจ้ะทุกคนอันนี้ เห็นไหมทุกคนของเยอะมากเลย ดูปริมาณเห็ดที่เราได้มาวันนี้แบบว่า ทุกคน เนี่ยเห็ด4 ถุงเนี่ยทุกคน เรามีใบยะนางเราจะมาแกงเห็ดแล้วก็ใส่อะไรนะ ยอดมะพร้าวนะเราได้ยอดมะพร้าวมาด้วยพี่น้องจ๋านี่ก็ปาปริก้าอีกหนึ่งอันนะทุกคนได้พริกปาปริก้ามา3 อันเลยนะ3 สีเนี่ยทุกคน โอ้โหวันนี้ของได้ถูกใจได้เยอะมาก อันนี้ก็ได้พริกแบบนี้มาด้วยจ้ะทุกคนเนี่ย อะไรโกชูจังเนี่ยนะทุกคนของเกาหลีเนี่ยนะคะมาทำอาหารเกาหลีเนาะพริกไทยดำที่เราตามหามาแสนนานมีแล้ว เราชอบมากแต่ว่ามันไม่ได้ซื้อสักทีอันนี้พริกเม็กซิโกจะลองชิมดูทุกคนพริกเม็กซิกันนะนี่20 บาทนี่เยอะเลยไม่รู้ว่าเผ็ดไหมไม่เคยกินค่ะเจอก็เลยลองดูมะเขือเทศอันนี้100 กว่าบาทค่ะทุกคนมะเขือเทศสีเหลืองสีออกเหลืองๆนี่100 กว่าบาทประมาณเท่าไหร่140 150ได้แล้วอบเชยที่เราต้องกินประจำนะจ๊ะดีต่อสุขภาพมากเนี่ยทุกคน หรือว่าซิมหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกอะไร cinnamon นะทุกคนนี่ cinnamon นี่เองอบเชยนี่อันนี้พริกนี่เราจะมาทำกิมจิเย้ได้แล้วนี่แบบขวดที่เรามาทำอาหารฝรั่งทุกคนโอ้โหพี่น้องอีกตั้งหนึ่งถุงนะ3,000นี่มันกองเต็มโต๊ะโอ้โหมันเยอะจริงๆนะไอรีนมันเยอะจริงๆฟักทอง26 บาทจ้าโอเคเสียงดังฟังชัดนะจ๊ะ อะโวคาโดอะโวคาโดนี่99 บาทนะทุกคน1 กิโล สองลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยเข้าหัวเรา <laughs> โอ้โห นี่ เออ กะหล่ำ26 บาท1 กิโลหนึ่งหัวใหญ่ แล้วคนข้างๆ เอามาใส่ข้างๆเราเราได้ของเขามาด้วยทุกคนกะหล่ำสองหัว เพราะว่าเขามาสอดใกล้ๆแล้วเขาคิดเงิน แล้วเราก็กวาดลงรถเราเราไม่ได้ดูเนาะ16 บาททุกคน โอ้ยเนาะ นี่ไชเท้าหรือว่า radish นะทุกคนจะเอามาทำจับฉ่ายนะคะ วันนี้ทำจับฉ่ายให้คุณลูกนะ คุณลูกมา อันนี้ก็เป็นยอดมะพร้าวอ่อนนี่เราจะมาแกงใส่กับเห็ดใส่น้ำยะนาง เพราะว่าไม่มีหน่อไม้นะคะ ที่แม็คโครนะ ก็เลยได้มะพร้าวอ่อนนี่มา ยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ32 บาท โอ้โห 3,000ยังไม่หมดพี่น้อง พี่น้อง ได้หัวหอมมาอีกหนึ่งถุงหนึ่งกระสอบ ฟักทองอีกนี่ พี่น้องจ๋าครึ่งหนึ่งเพราะฟักทองนี่เราจะมาทำ อาหารแมวด้วยแล้วกินเองด้วย ทุกคนต้มใส่อกไก่ใส่แครอทนะ เราดูสูตรเมื่อคืนแล้วนะคะ ดูสูตรแล้วอันนี้แอปเปิล แอปเปิลนี้70กว่าบาท โอ้โห พายเซ ดูไอเรน79 บาท ถูกใจคุณแม่มากว่าถุงใหญ่มาก โอ้ยที่สำคัญมะนาวพี่น้องจ๋ามะนาว25ลูก มะนาวไร้เม็ด25ลูกเป็นเงินเท่าไหร่อยากดูราคาทุกคนมาขอดูราคามะนาวหน่อยเนาะ ซื้อแพงเหลือเกินวันนั้นซื้อแพงแล้วเรากินมะนาวตลอดเนาะทุกคนโอ้มะนาวไร้เม็ด165 บาทจ้าทุกคนนี่25ลูกจ้ะ คุ้มค่ามากนะทุกคนเพราะได้ถุงใหญ่เนาะโอเค โอ้ยังไม่หมดจ้าทุกคนได้นมอีกหนึ่งขวด โอ้ย ทุกคนจ๋า นี่รวมหมดนี่นะ3,150 บาท โอ้เรากิน เดือนหนึ่งไม่หมดแล้วจ้ะทุกคน เนาะนี่ต้นเดือนพอดีนะเราก็ซื้อไปซื้อของแบบนี้คุ้มค่าค่ะที่แม็คโครไม่ได้ไกลจากบ้านนะทุกคนแต่ขี้เกียจไป โอเคจ้ะวันนี้ก็จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะไปทำอาหารทะเลกับคุณลูกนะจ๊ะวันนี้คุณลูกมาเนาะทำอาหารทะเลสดๆชิมกันนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูว่าทำเมนูอะไรนะคะ แล้วก็จะรีวิวอีกชิ้นหนึ่งคุณลูกสาวก็ซื้อของมาให้ แต่จะเป็นคลิปถัดไปนะคะ ว่าก็ซื้ออะไรมาให้ค่ะทุกคนโอเคจ้า ลาไปก่อนแบบพูดเร็วๆฟังไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า ทุกคนเจ้าเจ้าจูจี
จะถ่ายตอนมันอะไรปะเนี่ยตอน